เริ่มต้นอาชีพนายหน้านะคะ ทุกคนอยากจะเป็นนายหน้าอสังหา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ บางคนไม่ได้จบเกี่ยวกับอสังหามาเลย แต่จะเป็นนายหน้าอสังหาได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้จิ๊บจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็มากับคุณแป้งอีกแล้วนะคะ ที่เป็นเอเจนต์สาวสวยนะคะ ให้คุณแป้งแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งจาก Up Estate and Development นะคะ เป็นเอเจนซี่อสังหาแนวราบเป็นหลักค่ะตอนนี้
ก็ต้องบอกนะว่าจิ๊บรู้จักกับพี่แป้งเนี่ยมา 2-3 ปีแล้วนะคะ ก็รู้จักมาในนามว่าตอนนี้พี่แป้งเป็นเอเจนซี่ที่ดูแลเรื่องของอสังหาแนวราบ ก่อนหน้านี้พี่แป้งทำอะไรมาคะ แล้วทำยังไงถึงได้มาเริ่มต้นอาชีพนายหน้า
ค่ะจริงๆ ถ้าย้อนไปสักช่วงสัก4-5ปีก่อนหน้านี้นะคะก็คือจะได้ทำงานมาใน part ที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับจะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้เพราะว่าเคยทำแบงก์มาก่อนแล้วก็อยู่ดูแลเรื่องพวก
ค่ะ
loan ของโครงการนะคะก็คือ mortgage แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อสัก2-3ปีที่ผ่านมาก็คือมาอยู่กับ Noble Development ค่ะ
แล้วจาก Noble ตอนนี้ก็มาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม่คะ
ใช
ดูแลเรื่องของแนวราบนะคะ ก่อนที่จะมาทำแบงค์นะคะ ทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมคะ
จะบอกว่าจริงๆก่อนหน้านั้นนะไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาเป็นหลักมาก่อนเลยค่ะก็
เนี่ยแหละน่าถาม เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการที่จะต้องมาเป็นนายหน้าหรือทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาต้องจบมาด้านนี้ พี่แป้งทำอะไรมาก่อนคะ
อืม จะบอกว่าช่วงการทำงานแรกแรกเริ่มเลยนะคะก็คือทำงานที่เกี่ยวกับสาย hospitality ค่ะก็คือเราจะทำงานดูแลด้านดูแลลูกค้า VIP อาจจะเป็นที่สนามบินแล้วก็เป็นดูกรุ๊ปลูกค้า VIP ของโรงแรมมาก่อนค่ะ
แล้วพี่แป้งจบอะไรมาคะ
จบรัฐศาสตร์ค่ะ
โอเคค่ะ ไม่ได้มีความเกี่ยวกับอสังหานะคะ เป็นการบริหารบ้านเมืองเป็นหลักเนาะ
ใช่
ก็แสดงว่าแล้วทำไมถึงเปลี่ยนสายพอสมควรนะ
อืม
คือไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับอสังหามาก่อน แต่ทำไมถึงเลือกที่จะทำอาชีพนี้คะตอนนี้
จะบอกว่าแรกแรกเริ่มเลยเนี่ยเพราะว่าด้วยความพอมาทำแบงก์อะค่ะเราก็จะได้พูดคุยกับลูกค้าที่เขาเป็นพวกโครงการเนี่ยมากขึ้นเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออการทำงานที่เกี่ยวกับโครงการเนี่ยเราก็ได้รู้จักพูดคุยกับเซลล์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจนะแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรพอหลังจากนั้นก็คือเป็นลักษณะครูพักลักจำมาเรื่อยค่ะถามจากน้องเซลล์จากสารพัดโครงการที่เรารู้จักแล้วก็มีไป take course บ้าง
ก็ต้องบอกนะคะว่าเหตุผลในการทำอาชีพนี้คือเรื่องเงินค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะคะก็คือ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
เรื่องของรายได้การทำอาชีพนายหน้าเนี่ยเป็นรายได้ที่สร้างรายได้ไม่จำกัด สามารถที่จะเริ่มทำได้โดยที่ไม่ต้องจบอสังหา แต่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและความอดทนในการทำอาชีพนี้พอสมควร พี่แป้งบอกว่าอาจจะดูไม่ค่อยยาก แต่ได้ข่าวว่าเวลาทำจริงๆเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะคะแล้วถ้าใครบอกว่าอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพที่จับเสือมือเปล่าวันนี้ต้องขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าไม่จริงเพราะว่าทุกๆครั้งทุกๆทรัพย์ที่เราได้รับมาคือเราต้องทำการบ้านทุกอย่างทุกอย่างต้องมีการลงทุนทั้งนั้นอย่างน้อยก็คือเป็นการลงทุนในความรู้ศึกษาหาข้อมูลในทรัพย์นั้นๆนะคะของตัวเอง
นะคะก็ใครๆก็เริ่มเป็นนายหน้าได้โดยที่ไม่ต้องมีความรู้แต่คนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าต้องอาศัยความเขาเรียกว่าความต่อเนื่องในการทำงานแหละ
อืม ใช่ค่ะ
ตัวจิ๊บเองอ่ะคนชอบมาถามว่าพี่จิ๊บคะ หนูอยากทำมากค่ะหนูไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรพูดง่ายๆค่ะเริ่มลงมือทำอาชีพนี้ไม่สามารถที่จะต้องเรียนจบก่อนแล้วถึงจะไปทำงานได้มันไม่ได้มีหลักสูตรนายหน้าที่ต้องเรียนกันแบบยาวๆนะคะหรือถ้ามีก็จะมีหลักสูตรอ่ะขายของนิดนึงเริ่มต้นอาชีพนายหน้ามีคอร์สของจิ๊บสอนแบบเป็นคอร์ส1วันคนจะถามหลังจากเรียนจบว่าเราจะเริ่มยังไงสุดท้ายแล้วคุณต้องเริ่มลงมือทำพี่แป้งเองเห็นโอกาส
ถูกต้องค่ะ
พอเห็นโอกาสเสร็จแล้วครูพักลักจำครูพักลักจำเสร็จแล้วหาความรู้และ take คอร์สอสังหาตลอดหลังจากที่ทำงานเพราะเราก็ไปเจอกันในคอร์สอสังหาเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็ที่สำคัญตอนนี้ต้องขอบคุณที่มีเพื่อนดีๆอย่างน้องจิ๊บด้วยที่คือ
โอ้ยเขิน
แนะนำกันตลอดเวลาในเรื่องสายงานที่เราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจหรือว่าเชี่ยวชาญเท่าเขานะคะ
ก็จะถือว่าการที่เราอยู่ในอาชีพนายหน้าค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะได้เหมือนกับศึกษาเรื่องตรงนี้จริงจังนะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะว่าอาชีพนี้มันต้องทำอะไรบ้างเนาะหรือถ้าเกิดใครที่สนใจจริงๆก็สามารถเรียนคอร์สจิ๊บได้นะคะตอนนี้มีทั้งคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์สสอนสดด้วยนะคะแล้วก็พี่แป้งเองเนี่ยผ่านคอร์สอสังหาแอบบอกได้ไหมว่าไปเรียนคอร์สอะไรมาบ้าง
อ๋อที่เคยเรียนนะคะก็จะมีคอร์สNext Real The Next Real นะคะของคุณอนันต์อัศวโภคินค่ะแล้วก็มีคอร์ส RECU ของทางจุฬานะคะแต่ว่าก็เรียนเรื่องโรงแรมโดยเฉพาะแล้วก็คอร์สสุดท้ายเลยก็คือคอร์ส Mini MRE ของธรรมศาสตร์ค่ะอันนี้คือได้ความรู้แน่นมาก
นั่นไง นั่นไงบอกว่าอยากเริ่มต้นทำยังไงเริ่มลงมือทำลงมือทำเสร็จเรียนรู้ต่อซึ่งคอร์สที่พี่แป้งบอกมาเนี่ยจิ๊บก็เกือบจะ take ครบละเหลือขาดของธรรมศาสตร์นะคะที่ยังไม่ได้เรียนนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะทำในสายอาชีพนี้ให้เริ่มลงมือทำแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับการทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายอยากให้พี่แป้งฝากนิดนึงค่ะว่าหัวใจสำคัญในการทำอาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง
หัวใจหลักๆสำคัญเลยนะคะในมุมมองของแป้งเลยก็คือคุณต้องไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้แล้วก็อัปเดตข่าวสารบ้านเมืองเทรนด์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรือทรัพย์ที่เราขายค่ะอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทุกๆวันเนี่ยมันมีวิธีใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ในการขายแบบเสมอเลยทุกวัน
นะคะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกๆอย่างเกี่ยวกับอสังหานะเราเลือก
อืม ใช่ค่ะ
product ที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีหรือว่าเราถ่นัดโซนที่เราคิดว่าเราน่าจะ
ถนัด ใช
มีกลุ่มลูกค้าก็สามารถที่จะเป็นคนเก่งเป็นเอเจนต์ที่เก่งในโซนหรือเป็นลักษณะของอสังหานั้นๆได้อย่างพี่แป้งถนัดแนวราบจิ๊บถนัดแนวสูงเราก็สามารถที่จะมาโคงานกันได้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของเอเจนต์นะคะในสายงานอสังหาที่ไม่ได้เริ่มจากการเรียนจบอสังหาแต่ก็ทำอสังหามาจนถึงจิ๊บก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่แป้งมากเลยนะคะที่มาแชร์ไอเดียในการทำอาชีพนายหน้าค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะและเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหานะคะโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ